สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ พอดีเดี๋ยว ว่าจะแพ็คพระ ผง พังพการปี 2549 ส่งให้เพื่อนๆที่บูชาไปนะครับ ก็เลยถือโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับผม พอดีกล่องนี้เนี่ย มีเพื่อนขอบูชาไปเรียบร้อยนะครับ ก็กะว่าจะแพ็ค ส่งนะครับ แต่ก่อนจะแพ็คเดี๋ยว มาดูรายละเอียดเองนะฮะเดี๋ยวพอดีผมมีอยู่ กล่องที่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ หน้ากล่องก็จะเขียนว่าพระผง พังพระกาฬพ.ศ. 2549 นะครับ คือเหตุของการสร้างในช่วงนั้นนะครับเพื่อนๆ ท่านสรรเพชญเนี่ย ได้รับ จากองค์พ่อว่า ในปี 49 เนี่ยมันจะเกิดเป็นยุคมิคสัญญีนะครับในช่วงนั้น เพราะว่า อารมณ์ประมาณดาวเสาร์จะทับ ดวงจันทร์อะไรประมาณนี้นะฮะ ท่านก็เลยสร้างเป็นรูปพระราหูอวตารเป็นองค์พ่อนั่งอยู่บน บัลลังก์นาค5เศียรนะครับแล้วก็ทำเป็นแค่3สีนะครับก็คือดำแดงขาวนะครับเพื่อนๆเหมือนที่เห็นเนี่ยนะฮะ ขนาดก็ประมาณสัก2 เซนครึ่งนะฮะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็บรรจุในกล่องเป็นชุดๆอย่างนี้นะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยชุดละประมาณถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ179 บาทนะครับในปีนั้นนะ2549 ก็ประมาณสัก 16-17 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ มีท่านหนึ่งที่ แขวนทั้งหมด3สีทำเป็นชุดสร้อย3สีนะฮะแล้วก็บังเอิญมีประสบการณ์ ที่ถูกทำร้ายแล้วก็ผ่านพ้นมาได้นะครับก็เลยทำให้เนี่ยพุ่งไปเป็น พันกว่าบาท 1,500 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูซูมดูรายละเอียดกันสักนิดนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงนะครับหน้ากล่องก็คงเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมขยับ นิดหนึ่งนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ทีละองค์ไปนะครับ นี่นะครับวันนี้ถ่ายแบบบ้านๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำว่านดำว่านแดงว่านขาวอย่างนี้นะครับแล้วก็มีมวลสารของปี 30 อะไรทั้งหมดเกี่ยวกับสายจตุคามที่ท่านสรรเพชญได้เก็บสะสมมาตลอดนะครับ เดี๋ยวลองดูทีละสีก็แล้วกันนะครับอยากจะให้คลิปนี้สัก 5-6 นาทีนะครับคงไม่ต้องยาวมากนะครับเริ่มจากสีขาวก็แล้วกันนะครับเพื่อน นี่นะฮะ ก็จะเป็นเห็นไหมฮะเป็นหลวงพ่อนั่ง อยู่ในท่า ประทานพรเนี่ยนะบนบัลลังก์พญานาค5เศียรแล้วก็มีราหูอยู่ด้านล่างนะครับ มวลสารก็จะ สวยอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นยันดวงเนี่ยแล้วก็ เป็นราหู8ตนล้อมรอบนะฮะตามสไตล์ของพระสายจตุคามรามเทพนะวัตถุมงคลนะครับ นะฮะเดี๋ยวดูสีแดงนะครับ นี่ฮะสีแดง ก็คือเป็นพิมพ์เดียวกันหมดนะครับแต่จะเป็น3สีตามมวลสารนะครับ สีแดงนะครับ ยันด้านหลังนี้น่าจะเป็นยันหัวใจแผ่นดินนะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับพอดีผมไม่ทันได้อ่านรายละเอียดนะครับ หยิบมาก็ ทำการอัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องข้อมูลเนี่ยผมจะพิมพ์ไว้ในรายละเอียดแล้วเพื่อนๆไปอ่านเพิ่มแล้วกันนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นสีดำนะครับ ราชันดำแห่งทะเลใต้นะครับมึงมีกูไว้ไม่จนนะครับ ตามคำพูดที่องค์พ่อบอกไว้นะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ ช่วงนี้เหมือนมีกระแส วัตถุมงคลขององค์จตุคามรามเทพเนี่ยกลับมา เป็นที่นิยมนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจความเป็นอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำให้ผู้คนเนี่ยอาจจะต้องการวัตถุมงคลที่สร้างขวัญกำลังใจในการต่อสู้ นะฮะก็เลย ผมเริ่มมีขอ การเช่าบูชามากขึ้นนะครับในช่วงนี้ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันหมดนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ถ่ายคลิปไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อเอาไว้แบบ เก็บไว้จะได้เอาไว้ บันทึกประวัติศาสตร์ไว้นิดนึงนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะหมดไปซะก่อนไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวคงมีคนมาขอแบ่งไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ลากันไปด้วยนะฮะพระราหูอวตาร เป็นองค์จตุคามรามเทพนั่งอยู่บนบัลลังก์ นาคห้าเศียรนะครับผม ครับผมปี 2549 นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปสั้นๆอันนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วติดตามกันอีกครั้งนะครับในคราวถัดไปครับสวัสดีครับ